กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันนางเทียบจุฑา ขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยท่านประธานคะดิฉันได้ตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเรื่องขอทราบความคืบหน้า โครงการศึกษาและกำหนดแนวทางดำเนินงานการก่อสร้างถนนเรื่องเมืองอุดรหรือถนนวงแหวนรอบที่2นะคะ ท่านประธานคะ จังหวัดอุดรธานี ก็เป็นมีจำนวนประชากร 1,600,000 คน แล้วก็เป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางบกทางอากาศของภาคอีสานตอนบนนะคะ ประชาชนที่ ใช้ในจังหวัดอุดรธานีก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางผ่านเข้าสู่จังหวัดต่างๆและก็มาประกอบธุรกิจเป็นจำนวนมากจึงทำให้สภาพการจราจรนั้นแออัด ดังนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีโครงการ ก่อสร้างถนนวงแหวนรอบที่2เกิดขึ้น สืบเนื่องจากที่ ได้มีมติของคณะรัฐมนตรี ของรัฐบาล ให้สร้างถนนวงแหวน รอบที่2ในปีพ.ศ. 2554 และ ในปีพ.ศ. 2555 ในสมัยนั้นก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ได้มีมติเห็นชอบในหลักการให้ ก่อสร้างถนนวงแหวนรอบที่2โดยให้ จัดตั้งคณะทำงานคณะกรรมการกำหนดเส้นทางขึ้นในปีพ.ศ. 2556 นั้นก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าคณะทำงานตอนนั้นก็คือท่านเสนีจิตตเกษมขออนุญาตเอ่ยนามนะคะได้สำรวจกำหนดเส้นทางค่ะ ดูสภาพทั่วไปของจังหวัดอุดรพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีขอสไลด์ด้วยค่ะ จากสภาพทั่วทางภูมิศาสตร์นะคะของจังหวัดอุดรธานีมีถนนเชื่อมโยง ไปกับจังหวัดต่างๆ4จังหวัดนะคะประกอบไปด้วยจังหวัดหนองคายสกลนครหนองบัวลำพูขอนแก่นและจังหวัดเลยปัจจุบันเนี่ยนะคะปริมาณ การจราจรทั้งขาเข้าขาออกเฉลี่ยวันละ 101,222 คันต่อวัน อีกทั้งในปัจจุบันถนนวงแหวนรอบที่1ของจังหวัดอุดรธานีมีปริมาณการเฉลี่ย 68,422 คันต่อวัน เพื่อเป็นการพัฒนาจังหวัดอุดรธานีให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมด้านทางบกและทางอากาศและทางการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว จำเป็นต้องเปิดเส้นทางคมนาคมสายใหม่ที่มีความพร้อม และสะดวกนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการส่งเสริมและการพัฒนาการค้าการลงทุนอีกทั้งเป็นสายหลักของโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงในระดับประเทศภูมิภาคและกลุ่มจังหวัดและจังหวัดในอนาคตนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าได้ก่อสร้างถนน วงแหวนนี้รอบที่2นี้ขึ้นก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของเชิงธุรกิจนะคะก็เป็นการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ในจังหวัดอุดรธานีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อเชื่อมโยงระบบการขนส่งสินค้า ส่งเสริมการลงทุน นะคะเพื่อรองรับการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แล้วก็ขณะนี้จังหวัดอุดรธานีก็กำลังมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมเป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพสู่ชุมชนที่ใกล้เคียงแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางสะดวกสบายเพราะฉะนั้น การเดินทางของจังหวัดอุดรซึ่งเป็นศูนย์กลาง อุตสาห การค้าการลงทุนด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะดิฉันทราบมาว่า ทางจังหวัดอุดรธานีได้เสนอ นะคะให้มีโครงการศึกษากำหนดแนวทางดำเนินงานก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองอุดรหรือวงแหวนรอบที่2ขึ้น โครงการดังกล่าวได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว40ล้านบาทเพื่อให้มีศึกษาและก็สำรวจออกแบบเส้นทางรวมถึง ให้มีส่งเรื่องถึงรัฐบาลเพื่อดำเนินการนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาออกกฎหมายเวนคืนหรือรองรับการจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างแล้วแต่ปัจจุบันงบประมาณดังกล่าวนะคะถูกระงับไปและงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรถูกโยกไปศึกษาความเหมาะสมโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นครราชสีมาหนองคายแทนค่ะก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก จาก เหตุผลนะคะ จากเหตุผล ดังกล่าวอยากจะขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีถึงความคืบหน้าโครงการศึกษาและกำหนดแนวทาง การดำเนินงานการก่อสร้างถนนวงแหวนรอบที่2ว่าปัจจุบันมีความเป็นไปได้ที่จะ ได้รับการก่อสร้างเป็นเส้นทางสายหลักของโครงข่ายทางหลวงจังหวัดอุดรธานีต่อไปหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดด้วยค่ะ ท่านประธานคะที่ท่านรัฐมนตรีอภิรักษ์รัตนเศรษฐ์ได้ตอบคำถามที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานของวงแหวนรอบที่2ไปแล้วนั้น ท่านก็ได้ข้อสรุปว่าอยู่อุดรเนี่ยมีถนนวงแหวนรอบที่1แล้วนะคะแล้วก็กำลังดำเนินการอยู่หลายช่วงนะคะแต่ ในขณะนี้เนี่ยนะคะถนนวงแหวนรอบที่1เนี่ย มันจะเป็นเมืองแล้วค่ะ มันแออัดค่ะ ก็ขอฝากท่านรัฐมนตรีนะคะถนนวงแหวนรอบที่1เนี่ยขณะนี้นะปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนจากทั่วสารทิศค่ะ มาใช้บริการที่จังหวัดอุดรธานีถือว่าเป็นถนนที่วงแหวนที่แออัดและก็รถติดและก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆนะคะดิฉันจึงขอฝากท่านรัฐมนตรีว่าโครงการดังกล่าวนี้ที่ดิฉันของบศึกษานะคะงบศึกษาเพียง40ล้านบาทเนี่ยนะคะ ท่านยังมันเป็นประโยชน์มากกับพี่น้องประชาชนจังหวัดอุดรธานีค่ะทาง กระทรวงคมนาคมหรือทางรัฐบาลนะคะจะมี นโยบายที่จะทบทวนโครงการที่จะศึกษาในพื้นที่ที่เขานำเสนอมาหรือไม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ